ไอออยชุดเท่ยังวะ
แน่นอน
เฮ้ยออยใส่เติม
คืออันนี้ขนาด
นี่ไง
ของฟรีของฟรี
vision กว้างแล้วนะแต่แบบคุณนบยังหลอนยาได้เลยอะ
ของฟรี หลอนยา
เฮ้ย
หลอนยาวะ
เยอะว่ะเขาเยอะเกิน
ไปดูตัวไหนมา
ขอโทษแล้วกันนะขอโทษแล้วกันนะ
อุ้ยเขาเล่นเยอะเกินคนเนี้ย
คือแบบ
ขอโทษแล้วกันนะ
ไม่ไหวเลยคนนี้
เกินไปเกินไป
ผมแม่ง
ทำผม
คุณคิดพูดกับผมขนาดนี้ผิดหวังวะผิดหวัง
คือผม ผม
มันเกินไป
งานกันเฉย
อย่าแก้ตัวอย่าแก้ตัว
Let's go Let's go มีใครจะมาเพิ่มไหมเนี่ย
ผมไม่ได้แก้ตัว คือถ้าพูดอย่างนี้คุณนบแบบมาใส่กับผมเลยว่ะ
เอาวะ
มาดิมาดิขอให้เจอกันว่ะ
เอาวะ
เออเออ
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะ
มาเลยมาเลยมา
นี่ก็มาดิครับ
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอ
นี่มาเลยครับคุณคิว
จะชวนกินข้าว
มาหิวพอดี
ไป
ไปครับคุณผู้ชมครับเรามี quest ห้อง weapon นะฮะ คิดว่าตรงนี้นี่น่าจะเป็นจุดที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าคนไม่ได้เดินไปเดินมาเนี่ย เราสามารถทำ quest ตรงนี้ได้ก่อนต้นเกมนะฮะ ก็ชิวๆไป ใครอยู่กับเราคนหนึ่งป่าวะ เอ้ยโหวตเลยอ่ะอย่างเร็วอ่ะ
อะไรเนี่ย
อย่างรีบอย่างรีบ
อะไรเนี่ย
สมหน้าไงพูดมากดีนัก
โอ้ my god
เราเดิน เมื่อกี้เดินผ่านคนเดียวก็คือคนสีดำอ่ะ
ชีดำคือฉันเองไง
ไม่รู้อะอยู่กับไอ้นบอะ
เดินตามหลังมาไง
กูไปกดปุ่มอยู่
เราจะบอกว่าเราอยู่ห้องซ้ายมือมีคนเดินผ่านเราไปเยอะมาก เรายืนจิ้วจิ้วจิ้วอยู่
เราอ๋อออยใช่ออยยืนอยู่ตรงนั้นมี
อันนี้
ใช่ใช่
ออย
ไอ้
ใช่
มีมีมีน้องคนที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ก็จะมี
เอาเว
KFC โนวันนะคะ
เวฟกับนบอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ของ
เอาอะ
ยืนยันผมได้ยืนยันผม
เฮ้ยเป็นฆาตกร
คุณ
ใช่
ได้ยืนยัน
เป็นฆาตกร
ยิงไม่ได้
ผมได้
คู่หรือเปล่าครับ
เออ
ยืนยันผมได้
โอ
ฆาตกร
คุณเป็นฆาตกรคู่หรือ
้
ขอร้อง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 
เปล่าครับอยู่ด้วยกันเนี่ย
ถ้าตายฝั่งซ้ายแล้วมาโทษฝั่งขวาเฉยเลย
ขอร้องอ่ะอย่าอย่าอย่า
ไอ้นบคิดว่าไงวะนบ
ตอนที่อยู่ห้องไอ้ตรงกลางไอ้ตรง
มึงยิงปิ้วปิ้วปิ้วมึงยิงปลอมเปล่า
เอ้ยก็
ปืน
เออ
ไม่รู้
แก๊ปเปล่ามึงปืนแก๊ปเปล่า
ก็ตอนฆ่า
เออ
ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ศพเลย
ถ้าตายฝั่งซ้ายแล้วมาโทษฝั่งขวา
แล้
กดลมกดลมมากดลม
เฉยเลย
วศพอยู่ไหนอ่ะ
มา
ศพมันอยู่ตรงห้องข้างล่างอ่ะ
เออว่าอยู่ตั้งข้างล่างหรือข้างบนไหนว่า
เฮ้ยถ้าเธอปัดเราอ่ะเราจะสงสัยเธอนะออย
อะไรวะ
เอ๊ะ
ใครปั่น
ไอออยมันอยู่ตรงยิงตรงนั้นไงมันอยู่ตรงนั้นเราเพิ่งเดินผ่าน
ใครปั่นเรา เฮ้ยเก่งกล้า
เนี่ย
ไอออย
มีพิ
คิดว่าไง
มันตอบตั้งนานแล้วมึงก็ปั่นตัวเองมึงปั่นตัวเองมึงปั่นตัวเอง
รุธนั่นแหละ
ว่า
เอ้า
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไป
ถ้าอยากโหวตผมก็โหวต
เจอกันเจอกัน
เอ้ย
มีคนโหวตจริงด้วยวะมีคนโหวตจริงด้วย
อะไรเนี่ย
เอ้ย
วะ
ใครโหวตเราอ่ะ
กูอย่างละขวดแค่ละ
เฮ้ยเจอกันเจอกัน
ยังปั่นเลยคุณผู้ชมทำไม่เสร็จเอ้าพอไม่พอยังไม่เสร็จเลยนี่หว่า20พอดี เดี๋ยวมันตักเอ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมผมได้ยินเสียงท่อเลยว่ะก้องแก้งก้องแก้งกึกกักกึกกักฟังไหนวะ ไปห้องแอดมินนะฮะต้องเดินผ่านคาเฟ่เตรียตรงกลางไปประตูเปิดพอดีเย้ ไหนวะห้องแอดมินอยู่ไหนวะ นี่ไง แชปeasy ว่ะ รอบเดียวผ่านอุ้ย มันตื่นเลยมันตื่นเลยตรงไหนวะ <laughs> แบบไม่
เออตะกี้ไม่เห็นศพครับแต่ว่ามันคือไฟมันดับใช่ไหมระยะมองเห็นมันเลยแบบแคบมาก ทีนี้เดินผ่านกำลังจะไปเปิดไฟอ่ะแล้วมันขึ้นปุ่ม report อ่ะก็เลยกด
คุณ KFC ค่ะ เมื่อกี้เราเดินตามคุณเหรอคุณหายไปไหนนะ
พวกก็เดินไปกดไฟ
ใช่เหรอหายไปไว
อยู่ใน ห้องไฟ
คุณหายไปไวมากเลยอะเราเดินตามหลังคุณติดๆเลยนะคุณหายไปไหน
เราอยู่ห้องไฟ
แล้วไฟดับเราจะเห็นได้ไง
ไม่เราแบบต่อเท้ามาเลยเราแบบหลังชนกันมาเลยนะเว้ย
หลังชนกันแหละแบบคงมุมมองไม่เหมือนกันอะ
เฮ้ย
มุมมองอาจจะกว้างอีกคนอาจจะแคบก็ได้
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย อะไรกันเขาเนี่ยคุณพูดมาอย่างนี้ก็เอาไปซะเลยค่ะ
ผมเห็นคุณเดินขึ้นไปข้างบนแล้วคุณเดินลงข้างล่างเลย
ก็ เอาไปซะเลยล่ะจ้า
อะไรกันวะสองคนนี้
สีดำสีดำ
เฮ้ย
อ้าว
เริ่มเพิ่มโอกาสคนตายแล้วนะ
แย่ละ
ได้เลยคุณ KFC เราต้องมาเจอกัน
สีดำชนะแน่เลย
ไปคุณผู้ชมคนตายคุณผู้ชมเป็น quest ตรงนั้นไหมสุดยอดอ่ะมันเป็น กลุ่มก้อน quest เอ้ย
ว่าเลย
เนี่ย impostor ชนะ
มึงอีกแล้วเหรอ
impostor ชนะ
มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอสองคนนี้อีกแล้วเหรอ
มีคนแซงว่า มีคนแซงเป็นคนดี
เจ๊
ผมบอกแล้วผมเป็นคนดีไม่มีใครเชื่อ
บอกแล้ว
เนยเดินผ่านออย
ไปเลยค่ะ
แล้วก็ผ่านดาวด้วย
เอ้ยใช่
ออกเลย
ก็เลยฆ่าซะเลย
เฮ้ย
ก็เลยฆ่าซะเลย ได้เป็น impostor แล้วคุณผู้ชม ผมเป็นกับใครวะผมจำไม่ได้คุณผู้ชมผมอ๋อเนี่ยเป็นกับสีเขียวใช่ปะเราต้อง tag team กัน
ใครกดไว
คือ
มีใครเหงาวะมีคนเหงาแหละ เกมไม่มีคนเหงาครับ
KFC เป็นโหวตแม่งเลยโหวตมาเลยโหวตมาเลย
แล้วจุดประสงค์ของการเปิดโหวตครั้งนี้คืออะไรครับ
คือเมื่อกี้ตอนเริ่มเกมใช่ไหม ตอนมันเผยหน้าที่อ่ะที่ดำพูดว่า KFC โดนแน่เงี้ยก็เลยกลัวก็เลยกดโหวตก่อนกลัวตาย
อ๋อ
ก็เลย
เดี๋ยวเราช่วยพูบเดี๋ยวเราช่วยพูบ เอาว่าเราบูบได้เราบูบได้
ถ้าเกิดเราตายก็บอกไว้เลยว่าสีดำเป็น
โอเค
แค่นี้แค่มาบอกแค่นี้
ก็เลยฆ่าซะเลย
โอเค
มีคนปิดไมค์ไม่ยอมเปิดด้วยครับเขากลัวหลุดหรือเปล่า
เอาว่ะ
ผมว่าเขากลัวหลุด
แอบขำอยู่แอบขำอยู่
ผมว่าเขากลัวหลุดอ่ะเขาแบบไม่ยอมเปิดไมค์อ่ะ
ใครหมดดาวะ
เดี๋ยวใครฆ่าดาว
เอ้า ก็เลยฆ่าเลยอะไรเนี่ย
ก็เลยโหวตเลย
ไปคุณผู้ชมเรายังไม่ได้ฆ่าสักคนนะมี คนตายก่อนคนหนึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก เฮ้ยเอาว่ะมีคนอยาก tag team กับเราว่ะ10 วิครับน่าจะมีศพเกิดขึ้น10 วิ งงแบบมากเลยอ่ะ โคตรหลงทาง มีใครมาข้างบนไหมไม่มีอ่ะ ไม่มีเอ้ยมีว่ะ
สีแดงครับหมดเลย
อะไรฉันต้องวิ่งใครมาสีแดง
อะไรวะน่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
สีแดงครับคือมัน อันนี้เขาปิดออกซิเจนใช่ป่ะแล้วเขา แล้วผมเห็นสีแดงคือผมกำลังจะวิ่งไป กดไอ้สแกนลายนิ้วมืออ่ะ แล้วผมเห็นสีแดงกำลังจะวิ่งสวนผมไปแต่ว่าเขาเห็นผมเขาก็เลยวิ่งกลับ
เอาว่ะเอาว่ะ
เขากำลังจะวิ่งสวนผมแต่ว่า อยู่ดีๆเขาก็สะบัดหน้ากลับไปทางเดิมแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยแล้วไม่เข้าห้องนั้นด้วย
โอ้ถ้าคุณคิดว่าเป็นเราจะโหวตคุณแล้วแหละเอาจริง
เอาว้าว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 มีมวยมีมวยมีมวย
เอาแล้วผมควรจะเชื่อใครดีครับเนี่ย
คือถ้าผมเป็น killer อะผม ไม่โหวตนะคนนะไม่โหวตศพนะ ก็น่าจะเข้าใจได้นะคือเมื่อกี้8 วิแล้วคือถ้าผมไม่โหวตอะผมชนะแล้ว
หมายถึงอะไรวะ
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือถ้าเมื่อกี้ไม่มีถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้กดศพนะ เราแพ้แล้วเพราะว่าถ้ามันหมดเวลาทุกคนจะตายหมด
ใช่เพราะมันเหลือ10 วิอะตะกี้
ใช่ นั่นแหละ ก็คือถ้าผมเป็นคนฆ่าผมจะไม่โหวต
เอ้าเราก็บริสุทธิ์ไงอันนี้พูดจริงๆบริสุทธิ์จริง
ๆก็ ไม่รู้อ่ะ ผมเห็นคุณสะบัดหน้า
สายไฟอยู่เลย เอาเลยโหวตเลยเอาเลยสู
น้อยใจไปก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาที่พวกเธอสบายใจเลย
ก็เลยโหวตซะเลย ก็เลยชนะ
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
แล้วคือทำไม
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินปั่นหัวสีน้ำเงิน
ผมไม่ได้ปั่นนะคือเขาเดิน จะเดินมาทางผมอะแล้วคืออยู่ดีๆเขาก็สะบัดหน้าวิ่งตรงขึ้นไปเลย
บอกแล้วฉันหลงทาง
มีคนปิดไมค์ไม่ยอมเปิดด้วยครับ
แอบขำอยู่แอบขำอยู่
ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้กดศพนะเราแพ้แล้วอยู่ดีๆเขาก็สะบัดหน้ากลับไปทางเดิมแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยแล้วไม่เข้าห้องนั้นด้วย
โอ้ถ้าคุณคิดว่าเป็นเราจะโหวตคุณแล้วแหละเราก็บริสุทธิ์ไงอันนี้พูดจริงๆบริสุทธิ์จริงๆ เอาเลยเอาเลยเอาที่พวกเธอสบายใจเลย